สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้มีคน request มาครับว่าอยากเห็น paluck สู้ฟงชิงหยางครับ ก็จัดให้ครับ และไม่ใช่ฟงชิงหยางรุ่นธรรมดานะครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่น custom ครับ มีต้วนอี้เพิ่มความเร็วให้ด้วย งานนี้คิดว่าดูจากสถานการณ์น่าจะโดนต้วนอี้เพิ่ม speed ให้ฟงชิงหยาง ไล่เชือดเรียงเรียงคิวครับ จะเรียงคิวหรือไม่มาดูดีกว่าครับ จะเริ่มแล้วจะเริ่มจะเริ่มแล้ว นี่ครับสามสองเจ็ดครับ เปิดที่ฟงชิงหยางครับเร็วกว่าต้วนอี้อีก แทงผมเป็นไงครับ ไปในนั้นไม่ถึงวีครับ ปานผู้ดอนมาแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โหเฮงตีผมตายไปแล้วครับ ติดใบอีกสองตัวครับ โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย แล้วผมเอาแทงเขาไม่ลงนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือมหาเวทดูดดาวครับผม เปิดไปแล้ว โอ้ตัวอี้ไม่ตายเลย เตรียมเหมียงทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็ฟงชิงหยางครับ มันจะพุ่งมาใน turn ที่สองนะครับ speed สามเก้าสองครับ แตะสี่ร้อยนิดอีกนิดก็แตะสี่ร้อยแล้วครับ พุ่งมาแล้วครับเก้ากระบี่แท้ครับ ใครไปครับ โอ้โห อึ้งเอียซือตายภายในกระบวนท่าเดียวครับ แล้วก็ตามด้วยของตงฟางครับผม เก็บเตรียมเหมียงไปได้นะครับ เฮงเต็งเอียงก็ฟันชิวๆฮะ ดูดได้ทีครับ อย่าให้เสียชื่อครับ งานนี้นะครับ ตายไปสามตัวที่ฝีมือของฟงชิงหยางตัวเดียวแล้วครับ เนี่ยแหละครับ ความไร้กาจของมัน อ่า สังเกตนะครับฟงชิงหยางในเกมนี้เนี่ยบวกแค่หกเท่านั้นนะครับ แต่สังเกตดีๆครับว่าสัตว์เทพเขาห้าอันนะฮะ คือพี่จะเยอะไปไหนครับ แสดงว่าเขาห้าดาวแล้ว ครับ ก็เนี่ยแหละครับฟงชิงหยางมัน เห็นผมชอบอวดเทพอินทรีเนาะฟงชิงหยางก็เก่งครับ ถ้าเกิดทำทีมที่แบบว่าให้เขาออกท่าได้เรื่อยอย่างเงี้ยครับ turn หนึ่งเก็บตัวหนึ่ง turn สองเก็บตัวที่สอง turn สามก็สามตัวก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วครับ ครับจบคลิป PK แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ